หมูนุ่มผัดพริกไทยดำไข่ดาวข้าวน้อยหนึ่งกล่องโอเคเลย หมูนุ่ม ผัดพริกไทยดำ เปิดเตาแก๊สก่อนเตาแก๊ส ใครเขาบอกว่าเปิดเตาแก๊สวะ แล้วก็ใส่น้ำมันหมูไป น้ำมันหมูรอให้ร้อนแป๊บนึง ใส่กระเทียม เสร็จแล้วก็ใส่ พริกหยวก หอมแขก ใส่ลงไป แล้วก็ผัด ให้เข้ากัน แล้วก็ ใส่หมูไป ใส่น้ำซุปลงไปนิดนึง เสร็จแล้วก็ ใส่ซอสมอตอลงไป กระบวยครึ่ง แล้วก็ พริกไทยดำ ใส่ลงไป ผัดให้เข้ากัน แล้วก็ปิดแก๊สเติมต้นหอมไป ประมาณนี้ ใส่กล่องรอไว้เลย แล้วก็อะไรนะไข่ดาว ไข่ดาวข้าวน้อยใช่ไหม เจ๊ข้าวน้อยเนี่ยเดี๋ยวต้องเจอ อันนี้เป็น ผู้มีอุปรักอุปอุปอุปอะไรวะ อุปการะคุณ ไข่ไข่ดาวข้าวน้อย ใช่ไหม ข้าวน้อยพอหรือยังเจ๊ ไปทอด เจ๊ข้าวน้อยแกจะมาสู้ฉันไม่ได้เอาไปเลยไข่ดาวของแกไข่ดาวข้าวน้อย ไข่ดาวข้าวน้อย ฉันสู้กลับนะ เจ๊ข้าวน้อย ฉันบอกเลย น่ากินด้วย ไข่ดาวข้าวน้อย